แม้กระทั่งสายล่าง นะครับโอ้โหสบายสบายเลยนะใช้ได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่channel ของ 9bas Music อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้จะ รีวิวหรือเปล่า เพราะว่าก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับ Fender Richie Sambora นะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ เพราะว่าผมทำส่วนโลโก้นะครับ แล้วก็ลงสีใหม่นะครับ เป็นไม่ใช่ลงสีดี เรียกว่าเคลือบแลกเกอร์ใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นคำว่า มีคำว่า Richie Sambora นะครับ ตรงนี้ผมทำเองนะครับ แล้วก็เป็นสีแบบ เป็นแลกเกอร์แบบ กึ่งเงากึ่งด้านนะครับ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ยากเนี่ยไม่ได้ตรงที่แบบทำโลโก้ยากนะ มันยากตรง หาแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์ที่เป็นแบบเคลือบด้านแบบนี้นะครับ โอ้โห หายากมาก แล้วนี่ fret ผมก็ทำเหมือนกันนะครับทำ เป็น ปาด fret เรียบร้อยนะครับตั้ง action อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ นะที่สำคัญเนี่ยตัวนี้มาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ฟอยล์โรสเนี่ยไม่มีอาการเพี้ยนเลยนะ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาลองฟังเสียงนะ เดี๋ยวเป็น ปิกอัพตัว next ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเสียงแบบอุ่นๆจาก next นะ ไล่ไป แล้วก็เป็นบริดนะครับ ไปไวๆเลยนะ นี่มาทดสอบ คันโยกหน่อยนะ อันนี้กดลงเนี่ยมันจะไม่เป็นไรมันจะ เนี่ยมันก็จะแบบ เหมือนเดิม แต่พอเราลองงัดขึ้นบางไอ้ที่มีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบตอนแบบงัดขึ้นนะ แล้วมันแบบฟอยล์รถไม่คืนตัวนะ มันทำให้แบบเสียงมันค้างอยู่ที่เสียงสูงลองมาดูตัวนี้ นี่ประมาณนี้เลยนะไม่มีการกดช่วยนะ นี่นะครับดึงขึ้นแบบไม่มีการช่วยนะคือดึงขึ้นก็ดึงขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อย ตรงนี้ค่อนข้างเป๊ะลองเสียงแบบสูงๆอยู่ข้างบนบ้าง สังเกตมันจะมีแบบนิดเดียวรู้สึกว่ามันจะมีนิดนึงแหละแต่แบบมันจะแบบไม่ถึง1/8นะครับ เนี่ยสาย แม้กระทั่งสายล่าง นะครับโอ้โหสบายสบายเลยนะครับใช้ได้เลย สบาย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้าตัวนี้นะมากันไวๆเพราะว่าตัวนี้เคยรีวิวไว้แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้นี่ก็แบบโอ้โหนะ เข้าท่าเลยนะครับเนี่ยเป็นแบบ เคลือบด้านนะผมทำเองอะแบบโหสีแบบหาโคตรยากอะครับทุกคน ผมมีกีตาร์เยอะมากนะครับเป็นแบบเกือบพันตัวนะต้องไปดูในเพจนะครับต้องไปดูในเพจง่ายๆก็คือดูในอัลบั้มรูปภาพนะครับจะมีกีตาร์ทุกยี่ห้ออยู่แล้วพร้อมราคาด้วยนะ